สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่องหลงทางมาเจอนี่กันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ผมอยู่ที่นี่ครับ จังหวัดสมุทรปราการ ผมมาทำอะไรที่จังหวัดสมุทรปราการครับ นี่วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเที่ยวจังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดปริมณฑล ใกล้กรุงเทพอีกแล้วนี่ ตอนนี้ผมอยู่ที่อุทยานการเรียนรู้และหอชมเมืองสมุทรปราการที่นี่มีอะไรเอ่ย ผมก็ไม่เคยรู้ว่าที่สมุทรปราการมีหอสูงๆแบบนี้เหมือนกันครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมกันว่า หอชมเมืองสมุทรปราการเนี่ยเป็นยังไงครับ พอเราเดินเข้ามาจากป้ายด้านหน้าตรงเมื่อกี้นะครับ เราก็จะมาเจอกับลูกโลกตรงหน้าทางเข้าตรงนี้เลยนะครับ นี่ อุทยานการเรียนรู้อ่าวไทยจังหวัดสมุทรปราการครับ นี่จะเป็น โลกกลมๆครับ เป็นนกบินล้อมๆ น่าจะเป็นเหมือน <laughs> พวกนกนางนวลนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายทาง อันนี้ถ้าเกิดใครขับรถมาทางถนนสุขุมวิทหมายเลข3นะครับ ก็จะเป็นทางเลี้ยวครับ เลี้ยวแล้วก็เข้าไปได้เลยครับ ก็จะมีที่จอดรถนะครับ รถยนต์ก็จะอยู่ข้างนอกตรงนี้ ส่วนใครที่ขับมอเตอร์ไซค์มาก็จะอยู่ด้านในตรงนู้นนะครับ ผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาเข้าไปจอดด้านใน แล้วก็เดินมา ด้านหน้าตรงนี้ หรือถ้าจอดมอเตอร์ไซค์เสร็จแล้วก็สามารถเดินเข้าภายในได้เลยนะครับ แต่ผมเดินมาดูข้างหน้าก่อนนี่ เป็นไฮไลท์ แล้วผมก็สังเกตนะครับ ด้านข้างนะครับ ก็จะมีเป็นเหมือน หอประภาคารแบบนี้ครับทุกคน เป็นหออย่างเงี้ยครับ ตรงนี้มีหนึ่งหอแล้วก็เป็นเหมือนแบบกำแพงเมืองนะครับ เป็นกำแพงเป็นซาก อันนี้ไม่รู้ เขาทำขึ้นหรือว่าเมื่อก่อนมันมีอยู่ตรงนี้จริงๆนะครับ แล้วก็มีตรงนู้นอีกหอหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกันเนี่ยครับ เป็นอย่างเงี้ย อันนี้เราก็จะเดินเข้าจากทางประตูด้านหน้านะครับ เราก็จะเจอ เหมือนกำแพงแล้วก็ประภาคารอีกแล้ว แล้วก็พอเข้ามาด้านหน้าเลยนี่เราก็จะเจอรถไฟครับ เป็นหัวรถไฟ โบราณนะครับ แล้วก็ด้านข้างนี่ทุกคน ก็จะมีไดโนเสาร์นะครับ ด้านหน้าก็จะมีหัวรถจักรรถไฟโบราณนะครับ นี่ เก่าแก่เลยนะครับ สูงมากเลยครับ มองในกล้องอาจจะแบบไกลๆหน่อยเนาะแต่ถ้ามาอยู่ด้านหน้าตรงนี้มองขึ้นไปแบบ มันสูงเลยครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นรถรางนะครับ รถรางที่เมื่อก่อน ในเมืองเรายังไม่มีรถเมล์ก็จะเป็นการสัญจรในเมืองด้วยระบบรางนะครับ ก็เป็นรถรางแบบนี้ครับ วิ่งไปตามรางนะฮะ เมื่อก่อนแทนรถเมล์พอยกเลิกการใช้งานเขาก็เอามา จัดแสดง ต่อมาด้านข้างนะครับ นี่ครับที่ผมบอกก็มี ไดโนเสาร์ครับ ถ้าใครพาลูกพาหลานมา พาเด็กๆมานะครับ นี่ ก็จะมีไดโนเสาร์ หลายพันหลายแบบหลายตัวเลยครับ คอสั้นคอยาวมีหนามมีเขา โอ้โหนี่ครับนี่พาลูกๆหลานๆมาชมกันได้นะครับ ตรงนี้ ถ้ามาก่อน 10 โมงนี่เขาก็ยังไม่เปิดให้เข้าครับ ก็เราจะเดินดูรอบๆกันก่อนเนาะ ก็สามารถมานั่งพักผ่อนหย่อนใจกันได้นะครับ <laughs> มีพาเด็กมาดูแล้วสองนะครับ น่ารักเชียว เด็กเห็นไดโนเสาร์ก็ตื่นเต้นกิ้งก้างกันนะครับ นี่ เอาละครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดิน ชมไปเรื่อยๆครับ รอบๆเป็นยังไงบ้าง ยังไม่เปิดเนาะแต่ข้างบนวิวน่าจะดีครับ น่าเห็นอ่าวไทยเลย เราเดินฝั่งนู้นเสร็จแล้ว <laughs> มาฝั่งนี้ก็เจอไดโนเสาร์อีกนะครับ นี่ฝั่งนู้นกินพืช ฝั่งนี้กินเนื้อแยกกันนะครับ นี่ก็มีทีเล็กทีใหญ่อะไรก็ว่ากันไปนะครับ พาเด็กๆมาเที่ยวชมได้นะครับ นี่โอ้ วันนี้อากาศก็จะครึ้มๆหน่อยครับ เพราะเมื่อวานฝนตก ตอนนี้ก็เหมือนจะมีฝน <laughs> นี่ครับ แล้วตัวตึกนี่ก็จะมีแบบว่าเหมือนทางเชื่อม ที่เป็นสะพานลอยอะครับ สามารถเดินข้ามมาไปมาได้เนาะ นี่ อันนี้ก็เป็นวิวด้านข้างนะครับโอ้มองขึ้นไปสูงมากเลย และนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆของตัวหอชมวิว ของเมืองสมุทรปราการนะครับเดี๋ยวเรารอให้เขาเปิดแล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรให้เรา ดูได้บ้างนะครับ ทุกคนตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาทำการนะครับ ก็คือจะเปิดตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับ และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ปิดให้บริการในวันจันทร์นะครับ ตั้งแต่เวลา 10 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับ ถ้าใครมาก็เช็คเวลาอะไรกันให้ดีนะครับ มาวันจันทร์นี่เข้าไม่ได้นะครับเขาปิด ใครที่มาลงทะเบียนเข้าชมงานในช่วงนี้นะครับ เขาก็จะนี่ มีลงทะเบียนแล้วก็แจกสเปรย์แอลกอฮอล์ด้วยนะครับ น่ารักมากเลย เก๋ไก๋ดีครับ มีสายห้อยคอด้วยห้อยคอพกไปได้ทุกที่นะครับทุกคนการที่จะมาเข้าชมนะครับเขาก็จะแบ่งเป็นรอบๆนะครับ ผมก็จะได้รอบแรกเลยก็คือรอบ 10 โมงครับ แล้วก็ ตอนที่ไปลงทะเบียนเขาก็จะมี อันนี้ให้ด้วยนะครับ เป็นแผ่นพับอะครับ ก็จะอธิบายรายละเอียด ต่างๆของ หอชมเมืองนี้นะครับว่า แต่ละชั้นเนี่ยเขาจะจัดแสดงนิทรรศการอะไรบ้างนะครับ สามารถหยิบมาอ่านเป็นความรู้ได้นะครับ
ชื่อว่า ร้อยเป็นเรื่องเมืองปากน้ำจะอยู่บริเวณชั้น 1-3 ส่วนชั้นบนสุดของอาคารจะเป็นนิทรรศการเทิดพระเกียรติรัชกาลที่ 9 และรัชกาลปัจจุบันมีชื่อว่าเรื่องเที่ยวเรื่องใหญ่ และยังเป็นจุดชมวิวเมืองแบบ 360 องศา สามารถมองเห็นแม่น้ำเจ้าพระยายาวไปจนถึงทะเลปากอ่าวไทย และสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดสมุทรปราการค่ะการขออนุญาตแจ้งระเบียบในการรับชม ทุกท่านสามารถถ่ายภาพและวิดีโอได้ตามอัธยาศัย แต่ขอความกรุณางดใช้แฟลชขาตั้งกล้อง การบันทึกเสียงคำบรรยายของเจ้าหน้าที่ การไลฟ์สด และงดสัมผัสสิ่งของบางบริเวณภายในห้องจัดแสดง
เอาละครับหลังจากที่เราได้ไปชมนิทรรศการประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ที่ชั้น 1 ถึงชั้น 3 คราวนี้เราก็จะมาที่ ชั้น 25 นี่นะครับ ก็จะเป็น นิทรรศการครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นจุดชมวิวครึ่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าที่ชั้น 25 เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ หลังจากที่เราชมนิทรรศการที่ชั้น 1 ถึง 3 มาประมาณ เอาละครับแล้วเราก็มาชมนิทรรศการชั้น 25 เรื่องเที่ยวเรื่องใหญ่นะครับ อันนี้ก็จะชมวิวได้เหมือนกัน แต่ว่าจะ พี่ก็บอกว่าจะชมได้ครึ่งหนึ่งแต่ชั้น 23 น่าจะเป็นไฮไลท์เลยก็คือชมวิวได้ 360 องศานะครับทุกคน ภายในชั้น 25 เนี่ยนะครับ ก็จะจัดแสดงนิทรรศการเรื่องราวต่างๆนะครับ แต่ชั้น 1 ถึงชั้น 3 เมื่อกี้ full option เลย จะมีเจ้าหน้าที่นำเรานะครับ แล้วก็อธิบายเล่าเรื่องให้เราฟังนะครับ มีการ simulation ทั้งนั่งเรือทั้งนั่งรถไฟนะครับ แล้วก็ให้ความรู้กับเรานะครับ เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง ทางนี้ก็จะมีสาระความรู้เรื่องราวต่างๆมากมายอีกเหมือนกันนะครับ ก็แต่จะไม่ full option เหมือนชั้น 1-3 ชั้น 1-3 เนี่ย full option เลยนะครับทุกคน มีก่อนจบก็คือจะเป็นสกายวอล์กจำลองนะครับ ให้เราสวมใส่รองเท้าเหมือนเราไปเดินสกายวอล์กจริงๆนะครับ แล้วก็ เป็นแผนที่จำลองจังหวัดสมุทรปราการทั้งจังเราก็มาอยู่ที่ไฮไลท์ของหอชมเมืองสมุทรปราการแล้วที่นี่คือชั้น 23 ก็คือ เป็นจุดชมวิว 360 องศานะครับ ใครจะมาชมวิวรอบเมืองสมุทรปราการแบบเต็มๆรอบด้านเลย มาที่ชั้น 23 โอเคพอเราออกมาจากลิฟต์นะครับ นี่ครับจะเป็นจุดชมวิว 360 องศา แล้วก็มีกล้อง ให้ส่องด้วยนะครับเขาก็มาส่องกล้องกันอันนี้นะครับก็เป็นกล้องส่องแล้วก็มีชื่อ หรือว่าผมไม่แน่ใจว่าแบบส่องไปแล้วเป็นจุดแต่ละจุดนะครับ นี่โอ้ ตรงนู้นก็จะเป็น อ่าวไทยนะครับอ่าวไทยนี่เป็นปากแม่น้ำนะครับ อ๋อแน่นอนครับกล้องที่ส่องไปเนี่ยก็จะเห็นแต่ละสถานที่นะครับเนี่ยนี่สถานีรถไฟปากน้ำนะครับนี่จะเห็นข้างล่าง เมื่อกี้ตรงพระสมุทรเจดีย์ก็จะเห็นพระสมุทรเจดีย์จากด้านนู้นนะครับเนี่ยขาวๆไกลๆนะครับ และโซนตรงนี้ก็เป็นส่วนเมืองครับนี่ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับแลนด์มาร์คใหม่ของจังหวัดสมุทรปราการก็คือหอชมเมืองสมุทรปราการนี้นะครับ ก่อนเข้าไปผมอาจจะไม่รู้เรื่องแต่พอเข้าไปชมนิทรรศการแล้วได้รู้เรื่องราวต่างๆเพิ่มมากขึ้น เลยนะครับ เอาอย่างหอชมเมืองเนี่ยนะครับ ก็มีความสูง ประมาณ 179 เมตรนะครับ สร้างโดย อบจ.สมุทรปราการนะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดสมุทรปราการนะครับ สามารถชมวิวได้ 360 องศา และหัวรถจักรโบราณที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านะครับ พอเข้าไปชมนิทรรศการเมื่อกี้เลยได้รับความรู้ว่า เมื่อก่อนระบบรางที่เป็นรางรถไฟนะครับ สายแรกนะครับ ก็คือสายปากน้ำครับ สายปากน้ำเนี่ยครับก็คือเป็นรถไฟ สายแรกมีการขนส่งสินค้า จากเมืองปากน้ำไปยังบางกอก จากบางกอกออกมาปากน้ำนะครับ โดยระบบราง ด้วยรถไฟเนี่ยนะครับ เป็นสายแรกนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับหอชมเมืองสมุทรปราการวันนี้นะครับ รับชมวิว 360 องศา แล้วก็นิทรรศการต่างๆมากมายนะครับ ใครมีลูกเล็กเด็กแดงนะครับ ก็สามารถพามาเที่ยวชมได้เลย มีความรู้เยอะมาก มีอะไรให้ดูเยอะแยะ มีเกมให้เล่นด้วยนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาสมุทรปราการก็อย่าลืมมาแวะที่นี่นะครับ หอชมเมืองสมุทรปราการ เอาละครับ และตอนนี้เราอยู่กันที่ท่าเรือข้ามฟากปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ เดี๋ยวผมจะข้ามไปเพื่อ ไปพระสมุทรเจดีย์นะครับ ตอนนี้เราอยู่บนเรือข้ามฟากกันแล้ว เดี๋ยวรอเรือออกนะครับ ค่าเรือเห็นเขาบอกว่า10 บาท เอาละครับทุกคนถ้าจะมาจังหวัดสมุทรปราการจะพลาดที่นี่ไม่ได้เลยนะครับ เพราะที่นี่คือ องค์พระสมุทรเจดีย์ครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ที่ผมได้มานะครับ ผมไม่เคยมา องค์พระสมุทรเจดีย์เหมือนกัน คราวนี้ก็มีโอกาสแล้วนะครับ เลยพาทุกคนมาดูกันนะครับ เพื่อยังมีใครไม่เคยมาแบบผมนะครับ นี่ องค์พระสมุทรเจดีย์ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ว่าด้านในเนี่ยเป็นยังไงนะครับทุกคนพอผมหันมานะครับ ผมก็เห็นป้ายตรงนี้พอดีนะครับ ซึ่งที่ผมมานี่ก็คือช่วงเดือนตุลาคมพอดีนะครับ ก็จะเป็นงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์บวกงานกาชาดนะครับ 15-26 ตุลานะครับ นี่มาเที่ยวกันได้นะครับ ที่นี่ก็แบบว่าเหมือนเขาก็มีแผงขายของอะไรอยู่แล้วครับ ก็คือ เขาก็จะมีงานห่มผ้าพระธาตุอยู่แล้วนะครับ ตามที่เราได้ไปฟังใน หอชมเมืองเมื่อกี้ครับ เป็นผ้าแดงๆครับ เขาก็จะห่มให้พระธาตุอยู่แล้ว เอาละครับ แล้วนี่ผมก็มาอยู่ด้านข้างนะครับ ตรงด้านริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับ และผมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ที่นี่ เดินเข้าไปข้างในได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดู เอาละครับ ก่อนที่ผมจะพาเข้าไปดูด้านในของนี่ครับ หอไกลๆตรงนู้นนะครับ คือหอชมเมืองสมุทรปราการที่เราไปชมวิวมาเมื่อเช้าครับ นู่นครับ อยู่ไกลๆเรียบตรงนู้นทำในกล้อง แต่ที่จริงที่ผมยืนถ่ายไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ไกลมากครับ แต่กล้องมันถ่ายเห็นเป็นไกลๆครับ นี่ เป็นบรรยากาศริมน้ำเจ้าพระยานะ ก็ตัวองค์พระสมุทรเจดีย์ก็จะมีกำแพงล้อมนะครับ แล้วก็เดินมาตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าไปด้านในนะครับ เราก็จะเข้าไปดูกันว่าด้านใน แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นโบสถ์ที่อยู่ข้างพระสมุทรเจดีย์นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูครับว่าในโบสถ์มีอะไรนะครับ ผมก็ไม่เคยมา หลังจากที่เราเข้าไปไหว้พระในโบสถ์มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะออกมาชมนะครับ นี่ครับ ด้านนอกกันนะครับ ว่ามีความสวยงามขนาดไหนนะครับ รอบๆพระสมุทรเจดีย์ผมก็เห็นจะเป็นแบบนี่ครับเป็นเสาหลักเลยครับ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ที่ได้ชื่อว่าสมุทรปราการเพราะว่าเป็นเมืองปราการทางทะเลนะครับ แล้วก็มีป้อม ในสมัยก่อนเนี่ยมากมายเลยนะครับ เพื่อป้องกันการโจมตีจากต่างชาตินะครับ แล้วก็ ตัว พระสมุทรเจดีย์นะครับ ก็ได้สร้างบริเวณปากน้ำนะครับ เพื่อให้เป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งมงคลให้กับ ชาวสมุทรปราการนะครับแล้วก็เสาหินอะไรพวกนี้ที่เห็นอยู่นะครับ คือที่จริงคือ กำแพงแก้วครับ สร้างพร้อมองค์พระสมุทรเจดีย์นะครับ มีความสูง2 ศอกครับ สร้างรอบๆองค์พระสมุทรเจดีย์เลยนะครับ ประดับด้วยหินลายจีนนะครับ นี่ครับเป็นกำแพง ตึ๊ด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 เห็นไหมครับ รอบเลยรอบองค์พระสมุทรเจดีย์เลยครับ แล้วก็ที่ฐานนะครับ ก็จะมีนี่ครับ ศาลารายหรือเก๋งจีนนะครับ สร้างขึ้นมาพร้อมองค์พระสมุทรเจดีย์เหมือนกันนะครับ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ แล้วก็นะครับมีช้างอยู่ตรงฐานนะครับ รอบๆนะครับ นี่แล้วก็ทางขึ้นตรงนี้นะครับ ก็มีแบบปี่เสียด้วยนะครับปี่เสียหินนะครับ สร้างแบบ ตามศิลปะจีนเลยสวยงามครับ แกะสลักสวยงามมาก นี่ก็เป็นช่วงเวลาบ่ายๆนะครับ ก็ มีแสงแดดอ่อนๆ นิดหน่อยนะครับ วันนี้บรรยากาศมืดครึ้มครับเพราะยังเป็นช่วงของพายุอยู่นะครับ เดือนตุลาเนี่ยครับ นี่ครับ นะครับด้านรอบๆก็มีกำแพงแก้วนะครับ มีเก้าอี้สามารถมานั่ง พักผ่อนหย่อนใจได้นะครับที่นี่ นี่ครับโอ้ ใครมาสมุทรปราการนะครับ มีโอกาสก็ผมอยากจะให้มา ไหว้พระสมุทรเจดีย์สักครั้งนะครับ นี่ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับการพาทัวร์จังหวัดสมุทรปราการวันนี้ของผมนะครับ ก็เป็นแลนด์มาร์คใหม่ครับ ก็คือเป็นหอชมเมือง แล้วก็ เป็นแลนด์มาร์คเก่าที่ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้ว แต่บางคนอาจจะไม่ได้มีโอกาสมาเหมือนผมแบบนี้นะครับ นี่ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ มาสักครั้งหนึ่งมาสักการะ องค์พระสมุทรเจดีย์ครับ สวยงามยิ่งใหญ่นะครับ อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ผมก็ขอฝากช่อง YouTube ของผมแล้วก็ฝากเพจด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิป ฝากกดไลค์เพจด้วยนะครับ กับช่องเล็กๆของผมหลงทางมาเจอนี่ แล้วผมจะพา ไปเที่ยวที่ไหนอีกนะครับ ติดตามได้เลยนะครับทุกคน นะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันในคลิปใหม่ EP หน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย